อุ้ย อุ้ยนี่ดูนี่ แจ้งครับผมมื้อนี้ก็ ขึ้นบนไลน์ครับช่วงนี้ฝนตกนะ สวัสดีครับผมผมสากำทีชาดอยครับผม มื้อนี้ก็พาไปเก็บเห็ดนะครับเนาะว่าสิมานบ่ได้เฮ็ดหยังในมื้อนี้ครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับผม พาดพี่น้องมันแก่บ่นี้ครับผม มันก็เป็นแก่ครับผม มันขึ้นเท่าเลยสีเท่าเลยเนี่ย โอ้เสียดายของครับพี่น้องเอาไว้นี่แหละสัน ตัวแรกก็ประมาณเลยครับนี่ก็โอ้ขึ้น โอ้เสียดายของพี่น้อง ให้เบิ่งไหมครับผม เปิดหกกันเสียผม ป่าเห็ดครับผมโอ้ยเจอแล้วครับผม เป็นยังบ่กอแดงครับผมโอ้บานแล้วบ่นี่ พี่น้องมันก็เป็นจังซี่ครับผม เปิดนี่ไงขนาดครับผม พูนะอุ้ยอันนี้แก่ไว้นะพี่น้องโอ้ยแก่แล้วเนี่ย โอ้เท่าเลยนี่ดูดิเนี่ยมันเปาะแล้วเนี่ย โว้ยพี่น้องเสียดายของ อ๋อพี่น้องเจอแล้วครับผมแต่ขึ้นห่างๆว่าเห็ดช่วงนี้ครับผม มันแม่นต้นฤดูเห็ดนะครับเนาะมันฤดูฝนครับผม มันเปลื่อนเลยฤดูเห็ดไปแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับผม ดอกแรกก็มาแล้ว นี่ครับผม อือหืองามขนาด เปิดพี่น้องมาเจออีกแล้วครับผมจักดอกนี่เปิดพี่น้อง โอ้บุกลายพี่น้องแต่มัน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 เถาสามอันพี่น้อง เหลือเดียวอยู่มาหาหกดอกพี่น้องโอ้ยงามขนาดครับผมครับผมพี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ อือหือผู้ไหนใหญ่เลยครับพ่อดอกนี่โอ้ย มาพี่น้องเก็บครับผม นี่ครับผม แตกครับผมเฮ้ยพี่น้องครับผม อือหือ โอ้ยใหญ่ขนาดครับอันนี้ ป๊อดพี่น้อง โอ้ โอ้ใหญ่ขนาดครับผมมื้อนี้ โอ้โห อุ้ย โอ้ใหญ่ขนาดพี่น้องโอ้สำจันเข่าครับผม โอ้ อันนี้เด้ อุ้ยพี่น้องดอกนี้ไหม โอ้ดินติดครับผมฝนตกนะครับเนาะ พี่น้องมาแล้วครับผม โอ้ยพี่น้องเลย โอ้แมงเจาะบ่ครับผม แมงเจาะครับผม ป๋าพี่น้องขึ้นสีแล้วครับผมนี่ ขึ้นตามทางสีเลยโอ้ขึ้นองอาจขนาดเลยพี่นะ <laughs> นี่ครับผม ขึ้นกลางถนนเลย อุ้ย ขึ้นเอาหกขนาดเลยขึ้นในป่าพุ่นน่ะ อันนี้แกได้พี่น้องนี่ อันนี้แกครับผมบอก นี่อ่อนนะครับผม พี่น้อง ขึ้นตามทางไปนี่ครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ อือหือ พี่น้องไหม ขึ้นในป่าครับผม พาพี่น้อง แก่หมดเลยวะ เจ้าดอกนี่หาดอกอู้ได้ดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกนี่ พาพี่น้องเจอแล้ว สองดอกครับผม นี่ผม อือหือ ดอกนี้ครับผม อู้งามขนาด อู้ดอกนี้ครับผม อุ้ยนี่ดูนี่ พาพี่น้องสองดอกนี้ไหม นี่ อือหือ อุ้ย ครับผม อือหือ โอ้ โอ้พี่น้องอยู่นี่ไหม อือหือ นี่ครับผม โอเคครับผมมันนี่ก็ได้ซ้ำนี้ครับผมไม่ได้ลายดอกครับผม ประมาณ จักดอกบนสิบกว่าดอกหรือสิบห้าดอกหรือยี่สิบดอกนะครับผมแต่ว่าก็ดอกใหญ่นี่เบิ่งกระตาน้อยไปเลยครับผมที่ยินดอกมันใหญ่นะครับดอกอันนี้นะ ได้พ่อแกงครับผมมันนี้ก็ ขึ้นบนหลายครับช่วงนี้ฝนตกหนักขนาดครับผมแล้วก็เพิ่งจะ แทบบ่ได้เศร้าเลยฝนนะครับแล้วเห็นนี่มันบ่ค่อยขึ้นมันบ่มีแดดครับผม นะครับเนาะก็ ฝนตกตลอดบนดอยครับผม จะได้ขอบคุณครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเด้อฝากติดตามพี่ต่อไปครับผมขอบคุณครับที่บ่มีวันสิ้นสุดขอบคุณหลายๆ ที่บ่มีวันสิ้นสุดครับผม สวัสดีครับ